อยู่ตรงไหนนะครับชัดเจน นะครับชัดเจน ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับรวมทั้งบุญที่กองในการ
35 36นี่ แต่ว่า30ตรงนี้วะอยู่35
ไป372ทีแตกทีแตง นะที่นี่พิจารณา ถ้าคุณทำได้ ข้อท้องเรื่อง ถึงไง นะ ท่านหนึ่งนะครับ
30 70
30 70 35 65 แล้วก็บอก
เจ้าพา ไป
เอาทีนี้พิจารณา
ไปลูกไปไปลูกไปไปไปกลับบ้านเฮาลูก
กลับบ้านเฮา อึ่งไผ่ มองข้ามราคาดูอึ่งไผ่เลยนี่คือคำบอกคำสุดท้าย แต่ มีแต่นะครับคุณทำได้ไหมนี่คือแต่นะครับ ไปที่นั่นจงโชคดี3 2 1ไป
ไป ไป ดันไป ไป
เดินทางเดินทาง นมไหลมาในสมัย ก็เบิ่งแล้วนะครับเบิ่งแล้วเป็นค่อยใจสั่นนะครับ เป็นค่อยใจสั่น
ว่าไงได้นะ
ให้พี่น้องรุ่นเบา รุ่นการว่างหางแล้วก็รุ่นเบา เลขมันสูงน้ำ เลขมันสูงน้ำท่าน นี่ สังเกตดูท่าน สังเกตดูการไหลการเลื่อยนี่ครับ องศานะครับข้อหรือบ่ โอ้ยแห้งเด้อครับ
เรียบร้อยแบบนี้
เรียบร้อย ยกเข้าต้องประเทศกัน เมื่อ ถ้าพูด เพราะว่าองศามันก็ให้
ดันแห้ง
ครับบอกไปตามรูปแบบนะครับ นะอย่าว่ากัน เพราะว่าเบิ่งแล้ว หมวกมันก็สูง เกิดมันก็ไม่ใช่ย่อย แต่การว่างหางนี่แต่อยู่ในเหตุที่บ่สูง นั่น
37
แท้เลย
มาสูงเติบเลย มันน้อยเลยครับ น้อยเด้อ ไฟบ่ได้อยู่หม่อง 200 ผ่านไป ได้ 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 เกือบมันได้ ได้ เพิ่นได้เกือบได้ 40
ไฟเบาแฮง สะอาดไปซะ
ไฟเบาแฮง
เอา สู้ลูก สู้
รักษาเงินลูก รักษาเงิน เบาไว้ลูก เบาไว้ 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 รักษาเงิน รักษาเงิน นิ่งไว้ลูก นิ่งไว้ นิ่งไว้ลูก นิ่งไว้ เบาแฮง ไฟ นิ่งไว้ลูก นิ่งไว้ นี่ล่ะ เท่าไหร่ นิ่งไว้ลูก นิ่งไว้ นิ่งไว้ลูก นิ่งไว้ เออ อยู่จั่งซี้ล่ะลูก อยู่จั่งซี้ล่ะ เอา ควัน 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 ควันอยู่ เบาแฮงไฟ ไฟเฮานี่แฮงอยู่นู่น
สิลง สิเข้าฟ้าแจ้งแล้ว สิเข้าฟ้าแจ้งแล้ว สิเข้าฟ้าแจ้งแล้ว
เบาแฮง เบาแฮงลูก เบาแฮง
เอาเข้าฟ้าแจ้งแล้วนะ เข้าฟ้าแจ้ง เอา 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 ลุ้น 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 เกือบ
รักษาเงินลูก รักษาเงินไว้ รักษาเงินไว้
เอฟซีมาครับ ลุ้นนำกันครับ ลุ้นนำกัน
315 กำลังสาม